สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ในส่วนของคนละครึ่งเฟส 3 รอบใหม่ก็ยังคงตามติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวสารในวันนี้จากกรมประชาสัมพันธ์เขต 7 นะคะ วันนี้เรามาลุ้นว่า 3 สิทธิ์คนละครึ่งรอบใหม่ในเฟสที่ 3 ถ้าหากพูดถึงโครงการคนละครึ่งรอบใหม่ หรือว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ซึ่งตอนนี้กำลังลุ้นกันทั่วประเทศเลยค่ะ ว่าทางรัฐบาลจะมีการขยายต่อหรือไม่ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ อัปเดตความคืบหน้าในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือว่าคนละครึ่งรอบใหม่นะคะคุณผู้ชม ซึ่ง Esan Zap เชื่อว่าหลายๆ คนตอนนี้กำลังลุ้นกันทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ ว่าทางรัฐบาลนั้นน่ะจะมีการขยายต่อหรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งถ้ามองในส่วนของคนละครึ่งเฟส 2 ก็จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 มีนาคม 2564 ล่าสุดทางกระทรวงการคลังค่ะ ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมรายละเอียดในเรื่องของหลักเกณฑ์พร้อมกับงบประมาณ เพื่อสานต่อโครงการคนละครึ่งเฟส 3 แน่นอนตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 นี้เป็นต้นไป ซึ่ง 3 สิ่งของคนละครึ่งเฟส 3 ความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะคะคุณผู้ชม ที่ทางรัฐบาลจะมีการต่ออายุออกไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าในส่วนของคนละครึ่งที่ผ่านมาน่ะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี และก็เห็นผลชัดเจนเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ ซึ่ง 3 สิ่งที่ต้องพิจารณาพิเศษนะคะ ก็คือเรามาดูเลยก็คือ 1 จำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 คือคนละครึ่งปัจจุบันน่ะมีผู้ได้รับสิทธิ์อยู่ประมาณ 15 ล้านคนทั่วประเทศ และคนละครึ่งในส่วนของเฟสที่ 3 ซึ่งคงจะมีอยู่ที่ 15 ล้านคนนั้นหรือไม่ หรือถ้าคงไว้หรือว่าเหมือนเดิมอาจจะมีการขยายสิทธิ์ต่อเนื่อง หรือว่าเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่ ก็ต้องรอดูเงื่อนไขของทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งที่จะชงเข้าครม.ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยหรือไม่ หรือว่าอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือเพิ่มจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์จาก 15 ล้านคน เพิ่มเป็น 5 ล้านคน หรือว่า 10 ล้านคน หรือว่าจะขยายสิทธิ์เท่ากับโครงการเราชนะเป็น 40 ล้านคน หรือว่าจะเพิ่มแค่ 2 ล้านคนนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องไปดูงบประมาณแล้วก็ความเหมาะสมเรื่องที่ 1 ของคนละครึ่งว่าจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์กระทรวงการคลังจะให้สิทธิ์ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของลุ้นเรื่องที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของจำนวนเงินนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคนละครึ่งเฟส 1 เราได้กันคนละ 3,000 บาท แต่ทีนี้มาต่อคนละครึ่งเฟส 2 ก็รัฐบาลจ่ายเยียวยาให้อีก 500 บาท และคนละครึ่งเฟส 3 เนี่ยจะได้เพิ่มอีกคนละเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทาง กระทรวงการคลังก็มีข่าวแว่วๆออกมานะคะว่าน่าจะได้เพิ่มมากกว่า500บาทเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังน่ะไปดูในเรื่องของงบประมาณที่มีอยู่ในเบื้องต้นแล้วน่าจะจัดสรรให้ได้เพิ่มมากกว่า500บาทอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันส่วน Esan Zap ก็อยากให้ได้เพิ่มมากกว่า500บาทนะคะหรือว่าทางรัฐบาลอาจจะต่อเป็น 3,500 เลยหรือ ก็มีความเป็นไปได้ไหมอันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในการใช้จ่ายให้กับประชาชนแล้วยังช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าในการเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะในเรื่องของคนละครึ่งทีนี้เรามาดูในเรื่องของที่3ที่เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเรื่องของสิทธิ์แล้วก็การรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส3ในการใช้เงิน เดิมคนละครึ่งนั้นน่ะใช้จ่ายเฉพาะร้านค้าร้านขายอาหารเครื่องดื่มเท่านั้นไม่สามารถใช้ในส่วนของร้านบริการได้เช่นพวกตัดผมร้านขายนั่งกินนั่งดื่มอย่างเงี้ยค่ะและในอนาคตน่ะจะนำเรื่องนี้เข้ามาในส่วนของคนละครึ่งเฟส3ไหมก็ต้องมาดูซึ่งคนละครึ่งรอบใหม่เฟส3เนี่ยก็จะมีการพิจารณากันว่าจะขยายสิทธิ์ให้ผู้ได้รับสิทธิ์นั้นสามารถใช้ได้ทั้งร้านค้าขายของชำหรือว่าร้านบริการด้วยหรือไม่นะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นมีทางเลือกในการใช้จ่ายเงินแล้วก็ร้านค้ารวมถึงผู้ที่ให้บริการต่างๆก็จะมีโอกาสได้รับลูกค้าแล้วก็ได้เพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนมากขึ้นในเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้ตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อสรุปใดๆแต่ว่าทางกระทรวงการคลังก็มีข่าวออกมาแว่วๆว่าจะมีการ ต่อในส่วนของรอบใหม่เฟส3แต่กำลังเตรียมในส่วนของการจัดสรรรายละเอียดแล้วก็ความเหมาะสมแล้วก็ความสอดคล้องซึ่งในเดือนมีนาคมหรือว่าเร็วๆนี้ทางกระทรวงการคลังก็น่าจะสรุปออกมาชัดเจนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าในส่วนของคนละครึ่งเฟส2ก็จะหมดโครงการวันที่31มีนาคมนี้เดี๋ยวเราติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ